เมื่อหลวงปู่บอกว่ามาทำบุญสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมกับข้าสิกับอะไรกับปู่สิอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นหลวงปู่พงก็บอกไว้ว่าผมมันไม่มีตังค์ไปเอากับคุณนายล้อมเลยไปเอากับคนนู้นคนนี้เลยที่เขามี
<laughs> ไปเอากับคนรวยๆนู่น
ไปเอากับคนรวยๆนู่น
จะมาเอากับผมทำไมอย่างนี้
ใช่ หลวงปู่ก็เลยแบบบอกตรงๆอยากให้หลุดพ้นจากวงจรความจนนี้
ใช
เพราะว่าความจนมันน่ากลัวจริงนะ
่ ใช่ การมีเงินเยอะอ่ะมันไม่ปวดหัวเท่ากับการมีเงินน้อยอ่ะ <laughs> อยากปลดหนี้ให้แม่จังเลยก็ลองทำเหมือนเพื่อนๆพี่ๆเรานะคะคิดดีคิดบวกนะคะที่สำคัญคือการลงทุนให้กับตัวเราเองมันคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะมูให้ปังนะคะเงินล้านหล่นทับ พี่อะไรนะจ๊ะที่เมื่อกี้ ที่มีคนมาปลดหนี้ให้200,000อะ
พี่ตุ๊กครับ
พี่ตุ๊กเนาะยินดีกับพี่ตุ๊กด้วยนะคะ มีคนมาปิดหนี้ให้กับคุณแม่แทนเราอะ ลองคิดแบบง่ายๆดูก็ได้นะ